บาลที่รีดภาษีนะครับ สำหรับรถไฟฟ้าของจีน ในขณะที่ส่งผลทำให้ผู้ผลิตเองกำลังวิตกว่าถ้าจีนใช้มาตรการเดียวกัน กีดกันทางการค้าเหมือนกัน จะทำให้อุตสาหกรรมรถยนต์ นะครับของฝั่งสหภาพยุโรปกลับย่ำแย่ลง ทุกอย่าง สวัสดีครับพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศก็มีหลายประเด็นที่ต้องจับตามอง เริ่มต้นอิสราเอลโดยส่วนใหญ่ก็ไม่ชอบเบนจามินเนทันยาฮูแต่กลับสนับสนุนสงครามในกาซาของเขานะครับ แรงกดดันจากสาธารณะนะครับอาจบีบบังคับให้นายกรัฐมนตรี เบนจามินเนทันยาฮูต้องลาออกจากตำแหน่งในท้ายที่สุด โดยที่ชาวอิสราเอลจำนวนมากยังคงมองว่าเขาต้องแสดงความรับผิดชอบสำหรับการล้มเหลวที่ไม่สามารถป้องกันให้เกิดเหตุการณ์โจมตีเมื่อ 7 ตุลาคมปี 2023 เกิดขึ้นได้ในเหตุการณ์ในอิสราเอล ในขณะที่สื่อตะวันตกได้วิเคราะห์สงครามทำให้มนุษยชาติกลายเป็นผู้ไร้หัวใจนะครับจากสงครามเวียดนามจนถึงอิรัก และเวลานี้คือกาซาบาดแผลที่เกิดจากสงคราม เป็นสิ่งที่ไม่สามารถเยียวยาที่หายได้อย่างง่ายดายและบ่อยครั้งจะส่งทอดจากคนรุ่นหนึ่งไปยังอีกรุ่นหนึ่งด้วยซ้ำไป นะครับในขณะที่กิจการ ในภาครัฐของญี่ปุ่นอย่างรอสัน ยูนิสโคนะครับคือพวกที่เจ็บปวดหนักสุดจากนโยบายของโตเกียวที่ตัดขาด แยกทางกับทางฝั่งของจีน แรงกดดันของรัฐบาลญี่ปุ่นที่จะนำเอาอุตสาหกรรมการผลิตหย่าร้างแยก ขาดจากจีนนะครับกำลังมองข้ามผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับกิจการด้านบริการของภาค บริษัทธุรกิจแดนอาทิตย์อุทัยซึ่งเป็นกิจการที่เวลานี้ กำลังรุ่งเรืองเฟื่องฟูในจีนแผ่นดินใหญ่ นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องของภาวะสหรัฐอเมริกาก็จีน เดินละเมอเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่ 3 จากการประจันหน้า กันในทะเลจีนใต้กลางเดือนมิถุนายนนี้ สื่อตะวันตกวิเคราะห์นะครับว่าความตึงเครียดระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนในทะเลจีนใต้ ที่มีฟิลิปปินส์อยู่ตรงกลางอย่างน่ากลัวอันตรายยิ่ง ทำให้ มีโอกาสที่จะกลายเป็นการประจันหน้ามากขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่กลางเดือนมิถุนายนนี้สถานการณ์เช่นนี้อาจจะกำลังไหลเอื่อยๆเข้าสู่ ชั่วขณะ แห่งชนวนมหาสงครามอย่างเดียวกันที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในเดือนมิถุนายน 1914 นะถ้าเกิดขึ้นมาก็สหรัฐอเมริกาฝั่งสหภาพยุโรปยังก็ไม่ชนะ นะครับเพราะมันอยู่ไกลมากในขณะที่โจไบเดนก็ยอมรับคำตัดสินและไม่ให้อภัยโทษหลังฮันเตอร์บุตรชาย ถูกลูกขุนชี้ขาดนะครับผิดจริง คดีซื้อปืน คณะลูกขุนของศาลชั้นต้นในรัฐ เดลาแวร์ตัดสินใจชี้ขาดนะครับว่าฮันเตอร์ไบเดนมีความผิด3กระทง จากการให้ข้อมูลเท็จในการจัดซื้อปืน กลายเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ซึ่ง จากเป็นครั้งแรกที่ลูกของประธานาธิบดีผู้ยังคงอยู่ในตำแหน่งถูกพิพากษาว่ากระทำความผิดทางอาญาด้านประธานาธิบดีไบเดนแถลงยอมรับคำตัดสิน และจะไม่ให้อภัยลูกชายฮะซึ่งเกิดขึ้นหลังจากที่ ฝ่ายไบเดนก็ไปใช้ศาล เล่นงานทรัมป์นะคราวนี้เดลาแวร์นะฮะก็เป็นสายของทรัมป์นะก็เล่นงานลูกชายของโจไบเดนด้วยเช่นกัน ในขณะที่สอแววแผนล้มสหรัฐอเมริกาเผยฮามาสนะครับพลิกลิ้น แก้เงื่อนไขหยุดยิงในฉนวนกาซาบางอย่างจะรับได้ แอนโทนีแคมบริงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาบอกว่ากลุ่มฮามาสได้ขอปรับเงื่อนไข หลายอย่าง เป็นแผนหยุดยิงของประธานาธิบดีโจไบเดนซึ่งบางอย่างไม่สามารถทำได้ทว่า ผู้เจรจานะครับยังพยายามที่จะอุดช่องโหว่และลดความเห็นต่างของทุกฝ่าย นะครับที่ปรึกษาด้านความมั่นคงของทำเนียบขาวเจ็คนะครับระบุว่า คำขอปรับแก้เงื่อนไข หลายอย่างของฮามาสเป็นแค่เรื่องปลีกย่อยที่ไม่เหนือความคาดหมายแต่บางประการนะครับบางอย่างก็พลิกไป จากกรอบของแผนเดิมที่คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติได้ลงมติเห็นชอบ มากพอสมควร แหล่งข่าวด้านความมั่นคงในอียิปต์2คนให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับรอยเตอร์ว่าฮามาสยังคงต้องการให้สหรัฐอเมริกาออกหนังสือยืนยัน เป็นลายลักษณ์อักษรเกี่ยวกับแผนการหยุดยิงเป็นทางการซึ่งสหรัฐอเมริกาก็ออกไม่ได้ ในขณะที่ครอเฮาซอนะครับเมือง จีนนะครับชาวเน็ตเอ็นดู พี่เสือดาวนะฮะสุดจ้ำม่ำจับเข้าคอร์สลดน้ำหนัก2เดือนปรากฏว่าไม่ประสบความสำเร็จ สวนสัตว์แห่งหนึ่งในมณฑลเสฉวนของจีนนะครับเลิกล้มความพยายามฝึกให้เจ้าเสือตัวหนึ่งลดน้ำหนัก หลังมีความพยายาม2เดือนแต่ไม่เป็นผล เสือดาวที่มีการให้ฉายานะฮะเนื่องจากร่างอ้วนกลมดูคล้ายกับเจ้าการ์ตูนตำรวจใน ภาพยนตร์แอนิเมชันนะครับของดิสนีย์ไม่ผิด นะครับในขณะที่รายงาน UN ชี้ทั้งยิวและฮามาสก่ออาชญากรรมสงครามขณะที่อิสราเอลออกโรงตอบโต้อ้างถูกเลือกปฏิบัติอย่างเป็นระบบ ผลการสอบสวนของ UN พบทั้งอิสราเอลและก็ฮามาสก่ออาชญากรรมสงครามในช่วงการเริ่มต้นสงครามกาซานอกจากนี้อิสราเอลยังคงก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติ จากการทำให้พลเรือนล้มตายเป็นจำนวนมาก ด้านรัฐยิวตอบโต้ว่ารายงานของการสอบสวนชิ้นนี้เป็นการเลือกปฏิบัติ ต่อต้านตนอย่างเป็นระบบ นะครับในขณะที่อีกเหตุการณ์ก็เป็นเรื่องผลการศึกษา ชี้สงครามรัสเซียกับยูเครนปล่อยคาร์บอน 175 ล้านตัน สู่ชั้นบรรยากาศ สงครามรัสเซียยูเครนกลายเป็นสาเหตุโดยตรงที่นำไปสู่การปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ออกสู่ชั้นบรรยากาศมากถึง 175 ล้านตัน และมีส่วนกระพือปัญหาโลกร้อนให้ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นตามรายงานที่มีการเผยแพร่เมื่อ 13 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับรายงานฉบับนี้อ้างถึงน้ำมันหลายพันล้านลิตรที่ถูกใช้กับยานพาหนะของทหารทุ่งหญ้าและผืนป่าที่ถูกเผาทำลายเกือบ 1 ล้าน เฮกตาร์นะครับโครงสร้างพื้นฐานน้ำมันและก๊าซที่ถูกระเบิดทำลายในหลายร้อยลูกนะครับรวมถึงเหล็กและซีเมนต์ซึ่งถูกนำไปสร้างเป็นแนวป้องกันตลอดพื้นที่แนวหน้าซึ่งกินระยะทางหลายร้อยไมล์เลยทีเดียว นะครับในขณะที่ผลการเลือกตั้งยุโรปชี้ให้เห็นถึงการปรับเปลี่ยน อย่างแรง ทางภูมิรัฐศาสตร์ ผลการเลือกตั้งสมาชิกสภายุโรป ซึ่งบรรดาผู้ออกเสียงปฏิเสธไม่เอาข้อเสนอ ของพวกพรรคกรีนที่ได้เร่งให้นโยบายแก้ปัญหา ภูมิอากาศนะครับความเชื่อว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาใหญ่ๆ ทางสังคมทางเศรษฐกิจ ไปด้วยในตัวตลอดจนไม่เอานโยบายสนับสนุนสงครามในยูเครน คือเครื่องบ่งชี้ให้เห็นถึงกระแสคลื่นแห่งการเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นในเมืองของยุโรป ซึ่งส่งผลให้ถึงนะฮะการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ทางภูมิรัฐศาสตร์ในวงกว้าง ออกไปไม่เฉพาะในทวีปนี้เท่านั้นนะฮะซึ่งผลการเลือกตั้งก็ค่อนข้างชัดเจนนะฮะส่วน เอ็มมานูเอลมาครองก็มีสิทธิ์ที่จะหลุดจากตำแหน่งในขณะที่จีนก็เตือน UN อย่าเดินทางผลัก หลังจ่อรีดภาษีรถ EV สูงถึง 38.1% ด้านค่ายรถยุโรปหุ้นตกผวาปักกิ่งแก้แค้น รัฐบาลจีนเรียกร้องให้สหประชาชาตินะครับ ขออภัยฮะ รัฐบาลจีนเรียกร้องให้สหภาพยุโรปทบทวนแผนรีด ภาษีรถไฟฟ้านำเข้าจากจีนและอย่าหลงเดินทางผิด เพื่อเพียงป้องกันอุตสาหกรรมยานยนต์ของตัวเองหลังจากที่ EU ได้ประกาศมาตรการขึ้นภาษีรถ EV สูงสุดในอัตรา 38.1% โดยเริ่มต้นนะในเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป ประเด็นที่น่าสนใจคือสงครามในฝั่งสหภาพยุโรปนะครับยูเครน กับรัสเซียนะฮะตอนนี้ก็พ่นพิษมายังฝั่งฝรั่งเศส จนทำให้เอ็มมานูเอลมาครองก็ประกาศยุบสภาอย่างกระทันหัน นะครับและประชาชนโดยส่วนใหญ่ใน ฝรั่งเศสก็ไม่เห็นด้วยฮะที่ฝรั่งเศสจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวนะฮะกับสงครามในยูเครน ซึ่งเอ็มมานูเอลมาครองฮะวัยรุ่นไฟแรงคนรุ่นใหม่ ก็ปรากฏว่าตอนนี้ ทนไม่ไหวแล้ว ที่ผ่านมาก็มีการชุมนุมประท้วงหลายต่อหลายครั้งต่อต้านเอ็มมานูเอลมาครอง นะครับและมีการพยายามที่จะยกย่องให้มาครองเนี่ยเป็น ถึงกษัตริย์ของประเทศฝรั่งเศสในก่อนหน้านั้นนะครับอย่างไรก็ตามนะครับ ตอนนี้สถานการณ์ของฝั่งสหภาพยุโรปของเศรษฐกิจ สังคม รวมทั้งการเมืองที่เห็นได้ชัดเจนมากขึ้น นะครับรวมทั้งเรื่องของเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาตอนนี้ก็ถูกเทขายไปจำนวนมากในขณะที่ จีน อินเดียนะครับแล้วก็รัสเซียก็แห่ตุนทอง ทำให้ตอนนี้ราคาทองก็ถีบตัวพุ่งสูงขึ้น เป็นการชั่วคราวถึงขั้นอินเดียก็มีการย้ายทองจากอังกฤษมานะครับทำให้สถานการณ์ของฝั่งสหภาพยุโรปย่ำแย่ลงตามลำดับ ในเรื่องสงครามทางการค้านะครับที่ปรากฏว่าจีนก็มีการเตือนในฝั่งสหภาพยุโรปที่จะมีการตั้งกำแพงภาษีทางการค้าและจีนยังขู่จะใช้มาตรการตอบโต้ นะฮะปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองนะครับภายหลังจากคณะกรรมการ ยุโรปนะครับได้ประกาศการขึ้นภาษีถึง 38.1% นะครับ ไม่ถึง 1 เดือนหลังจากที่สหรัฐอเมริกาขยับอัตราภาษีรถ EV ของจีนเพิ่มขึ้น 4 เท่าตัวเป็น 100% นะฮะก็มีบรัสเซลก็กระโดดร่วมวง ข้อต่อสู้นโยบายอุดหนุนของปักกิ่งโดยเตรียมที่จะขึ้นภาษีในอัตราตั้งแต่ 17.4% สำหรับรถ BYD สูงสุด 38.1% สำหรับรถ SAIC นะครับ นอกเหนือไปจากภาษีนำเข้ามาตรฐาน 10% แล้วนะครับ และ นั่นทำให้อัตราภาษีสูงขึ้น พุ่งขึ้นไปถึงอัตรา50%เลยทีเดียว อัตราภาษีที่ EU ประกาศออกมา จะส่งผลเชิงบวกกับ BYD ด้วยซ้ำเมื่อเทียบกับการคาดการณ์ไว้ว่าอาจจะสูงถึง 30% และนั่นจะทำให้ภาพรวมของ BYD ในช่วงไตรมาสที่ 2 และไตรมาสที่ 3 นั้นดีขึ้นมีการวิเคราะห์แบบนั้น นะครับ อัตราภาษีที่ EU ประกาศใช้ในเชิงบวกกับ BYD มีการประเมินนะครับว่าเมื่อเทียบกับที่เราคาดการไว้อาจจะสูงถึง 30% นั่นทำให้ภาพรวมการส่งออก BYD ในไตรมาสที่ 2 และไตรมาสที่ 3 ของปีนี้มีแนวโน้มที่จะดีขึ้น นะครับ ในทางกลับกันราคาหุ้นของค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่ของสหรัฐอเมริกาและฝั่งยุโรปนะครับที่มีจีนเป็นตลาดใหญ่ตอนนี้ก็กลับดิ่งลงสืบเนื่องมาจากความกังวลว่าจีนอาจจะใช้มาตรการแก้แค้น นะครับขึ้นภาษีคืนนะซึ่งประธานคณะกรรมการยุโรปออกมาแถลงย้ำหลายครั้งนะครับว่ายุโรปจำเป็นจะต้องทำบางอย่างเพื่อป้องกันไม่ให้จีนส่ง EV นะครับที่รับการอุดหนุนจากภาครัฐเข้ามาท่วมตลาดของรถยุโรปนะครับซึ่งบรรดาค่ายรถยุโรปตอนนี้ต้องพึ่งอาศัยยอดขายในจีนมากเป็นพิเศษและเกรงว่าถูกปักกิ่งเล่นงานแก้แค้นขณะที่ค่ายยุโรปหลายๆเจ้า ก็นำเข้ารถยนต์ของตัวเองที่ผลิตในประเทศจีนด้วย นั่นหมายความว่าตอนนี้นะฮะมาตรการของรัฐบาลที่รีดภาษีนะครับ สำหรับรถไฟฟ้าของจีน ในขณะที่ส่งผลทำให้ผู้ผลิตเองกำลังวิตกว่าถ้าจีนใช้มาตรการเดียวกัน กีดกันทางการค้าเหมือนกัน จะทำให้อุตสาหกรรมรถยนต์ นะครับของฝั่งสหภาพยุโรปกลับย่ำแย่ลง ทุกอย่างมีเหตุมีผลนะครับนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูลทะเลิงทวันสืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่10ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงามพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ ขอรัชกาลที่10ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน